สวัสดีค่ะ ขนมค่ะ วันนี้ขนมก็จะมารีวิวหลังจากที่ดูดไขมันไปได้ 3 เดือนแล้วค่ะ ขนมดูดไขมันขาในแล้วก็หัวเข่ากับคุณหมอท็อปค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของไขมันส่วนเกินของเราว่าตรงไหนควรจะดูดตรงไหนควรจะเก็บไว้อะไรเงี้ยละเอียดดีค่ะ คือตอนที่เรามีไขมันสะสมตรงต้นขาเยอะเนี่ยก็จะทำให้เราไม่มั่นใจเวลาใส่กางเกงหรือเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยมันก็จะ เกิดการเสียดสีกันก็คือขาเบียดกันมันก็ทำให้เราอึดอัดนะคะ ก็ดีขึ้นมากค่ะ เรามั่นใจมากขึ้น ใส่กางเกงได้สวยขึ้น แล้วก็เวลาเดินก็ไม่อึดอัดแล้วค่ะ ชอบทุกตัวเลยค่ะ ทำพิโคแผลเป็นนะคะ แล้วก็ทางคลินิกก็ดูแล แล้วก็ให้บริการหลังจากทำแล้วดีมากค่ะ การดูดไขมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ ในการ ปรับรูปร่างของเราให้สวยงามสมส่วนขึ้น ก็คือไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่เอมาร่าคลินิกค่ะ